สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ โตโยต้าวีออส ปี 07 แท้นะคะ รถบ้านสภาพสวยทรงดีนะคะทุกท่านเครื่องเดิมๆเบนซิน 1NZ ติดแก๊สนะคะ ระบบหัวฉีดเกียร์ออโต้เข้านิ่มทุกเกียร์เลยนะคะ คันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะทุกท่าน 138,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในสะอาดดูดีมีสไตล์ค่ะ แอร์หนาวเพลงเพราะนะคะ มีจอ Android ด้วยนะคะทุกท่าน ประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ สามารถขึ้นลงครบปกติเลยนะคะ ภายในเดิมๆค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ ใช้งานได้ครบนะคะ ล้อแม็กสวยๆ ยางยังใหม่อยู่ทั้ง 4 เส้น สามารถขับทางไกลกันได้สบายๆนะคะทุกท่าน ระบบไฟฟ้าก็สมบูรณ์ดีทั้งระบบเลยก็ว่าได้นะคะ สีก็สวยนะคะ รอบคันยังเงางามอยู่นะคะ มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ แต่งเรียบๆแต่ดูดีมีระดับนะคะ รถยนต์คันนี้บอดี้เดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนักค่ะ ภาษีพรบปี 65 มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ คันนี้เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลยนะคะทุกท่าน มี book service ครบนะคะ ตั้งแต่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ แถมฟรีประกันชั้น1ค่ะ ให้ไปด้วยนะคะ ก็คุ้มๆกันเลยนะคะ 138,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อดูรถได้ที่รังสิตนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ใส่ไว้รวมกับรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ท่านใดสนใจสามารถกดเข้าไปอ่านได้นะคะ หรือว่าถ้าถูกใจยังไงโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ถ้าโดนใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ